ปดวันละ
เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วหนูเห็นยังไง
หนูเห็นตอนนั้นมันช่วงดึกดึกมากแล้วค่ะแต่หนูไม่ได้ดูนาฬิกาหรอกว่ากี่โมงคือหนูไปเข้าห้องน้ำแล้วทีนี้หนูออกมาม่านหนูมันไม่ใช่ม่านทึบอะค่ะ
อืม
คือมันจะมองเห็นเพราะว่าหนูจะเปิดไฟหน้าบ้านใช่ไหม
ครับ
หนูก็เห็นเนี่ยแสงมันลอยลอยมาตรงเนี้ย
อืม
ลอยข้ามหลังคาเนี้ยมาค่ะหนูว่าสงสัยว่ามันคือแสงอะไรหนูก็เลยรีบเดินออกมาแง้มม่านดูก็คือเห็นไฟกระพริบกระพริบเป็นดวงดวงแล้วก็ลอยมาทางเนี้ย ลอยไปฝั่งนู้นเลยหนูก็ยืนมองเป็นแบบ เป็นอะใช่คือแบบ ผมขาวๆแล้วก็เป็นไฟกระพริบกระพริบกระพริบลอยไปทางนู้นอะ หนูก็ยืนดูก็คือแบบหนูก็ตกใจไงว่ามันคืออะไร แต่ก็คือนะอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ค่ะหนูก็บอกเขาเออหนูก็เจอ
ตอนที่เจอครั้งนั้นน่ะหนูหนูลูกอ่อนกี่วันได้ลูกคลอดได้คลอดลูกได้กี่วัน
คลอดได้ประมาณห้าหกวันแล้วค่ะ
เหรออืม
ใช่ คือหนู
มันวนอยู่นานไหม
วนไม่นานค่ะ คือผ่านมาทางเนี้ย ผ่านมาทางนี้แล้วเขาก็ลอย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 แต่ช่วงที่ว่าผ่านที่ลอยผ่านบ้านหนูอะไม่ใช่ว่าลอยแบบพึบไปอย่างนี้นะมันแบบค่อยๆไปค่อยๆไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไปทางเนี้ย
หนูก็ หนูก็มองจนรับตาเลยเหรอ
ใช่ค่ะ หนูก็ยืนมองแง้มตรงม่านมองเนี่ยค่ะ เพราะว่าหน้าบ้านหนูเขาเปิดไฟหนูจะเปิดไฟหน้าบ้านอยู่
อืม อืม
แล้วด้วยความที่ว่าไฟหน้าบ้านหนูมันสว่างเนาะ มันก็ต้องเป็นไฟสีขาวใช่ไหมคะแต่ตอนที่ออกมามันมีไฟสีแดงลอยอยู่ข้างบน
ครับ อืม
หนูก็เลยต้องแง้มม่านดูค่ะ ก็คือเห็นจะๆเลยขนลุก <chuckles>
ใช่ไหมแบบนี้ไหม
แบบนี้เลยค่ะ พูดแล้วขนลุก
ขนลุก <laughs>
ขนลุกกลัว
เล่าให้หนูฟังว่าไง
หนูคนเฒ่าคนแก่เขาก็จะมาแบบเขาก็จะเล่าให้ฟังประมาณว่าพวกผีพวกเนี้ยเขาชอบแบบของเน่าของเสียอะไรเงี้ยแล้วยิ่งเราเป็นแม่ลูกอ่อนอย่างเงี้ยเขาก็จะมาวนๆอะไรอยู่แถวเนี้ยค่ะเพื่อที่จะมากินพวกน้ำข้าวปลาพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม พวกลกพวกอะไรเงี้ยเนอะโอ
ใช่ค่ะ
้
เพราะว่าอย่างหนูก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างแต่ถามว่ากลัวไหมกลัวกลัวมากขนลุกด้วย
อืม
ตอนนี้กลัว
แล้วตอนนี้ต้นสายไปลายเหตุรู้ว่ามันเป็นเป็นเรื่องจริงๆนะมีมีจริงๆแล้วมีความรู้สึกไงบ้าง
หนูก็กลัวกลางคืนหนูไม่ออกมาเลย
เออเหรอ
ใช่ค่ะแม้กระทั่งเดินออกมาข้างหน้าบ้านนี่หนูยังไม่ออกเลยค่ะถ้าตกกลางคืนคืออยู่แต่ในบ้านเลยไม่กล้า
ครับ
กลัวกลัวมาก
อืม มองดูอยู่
ใช่ค่ะตรงนี้เลยเพราะหนูเดินออกมาจากห้องน้ำแล้วก็ม่านหนูมันเป็นม่านไม่ทึบเนี่ยค่ะคือจะมองเห็นเลยแล้วก็เห็นลอยลอยลอย
จำได้ไหมว่าเวลาประมาณสักเอาสักประมาณประมาณ
อืมประมาณตีสองตีสามประมาณเนี้ยค่ะ
โอ้โห
ใช่ เนี่ยตรงนี้เลย
วัดโพตุกที่เขาเล่าล่ำลือกันมา
ก็เขาก็เล่าให้ฟังต่อๆกันมาค่ะว่าตอนแรกเจอกันที่โพตุเขาเจอก่อนหนูเอ้ยเจอหลังหนู
อืม อืม
เจอที่หลังหนูแล้วหนูอ่ะเจอก่อนเขาพี่หนูเขาก็มาเล่าให้เขาฟังว่าเจอกันแล้วเขาก็ชาวบ้านเขาก็เอาพวกไม้พวกอะไรอะค่ะไปไล่ตีแต่ว่าไล่ตีกันไม่ทันเพราะว่ามันหนีไปก่อน
อืม
แล้วพอมาอีกวันหนึ่งเขาก็มาเจอกันที่บำรุอีก
อืม
บำรุที่เขาถ่ายภาพกันมาได้เนี่ยค่ะเจอที่บำรุไปกินไก่เขา
อืมอืม
ค่ะ ก็คือเล่ากันมาอย่างเงี้ยหนูก็รู้มาแค่นี้ แต่ที่หนูเห็นก็คือสิ่งที่หนูเห็นก็คืออย่างนั้นเลยที่เล่าไป
นี่ครับนะครับตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ ที่เห็นมาทางนี้เลย
อือฮึ
ทั้งหมดอ่ะ
ครับ
แม่แม่ควายไรเขียวนี่แม่ก็วิ่งมาก็ควายก็ลอยนี่จะถ่ายรูปถ่ายได้ทันทางหลังทางหน้าไม่ได้
อ๋อ แต่คนที่ ที่ยายเล่านี่คือตะเคียนใช่ไหม
อ่า ตาเชียนมาเจอเป็นคนแรก
อืมมันทำยังไงใส่กระสือ
เราก็ไม่รู้เราไม่รู้
ที่ที่เขาเล่าให้ฟังอะ
เขาว่าเราเขาว่าเขาว่านึกว่าไอ้งูจะมากินไก่เขาก็ฉายไฟมาดู
อืม อือฮึ
เขาเห็นไฟลอยแล้วก็หายไปไปทางฟักขโนนมันหายไปทางลงอีกฟักขโนนเนี่ย
ครับ อืม
เขาว่างั้นนะ ที่กวางฟังเขาคุยกันนะ
ย่านนี้เคยมีเหตุกระสืออย่างนี้มั้งไหม
ไม่มีก็เพิ่งได้ยินเนี่ย
ไม่มี เหรอ
ยายตั้งอายุตั้งแปดสิบกว่าแล้ว
โล
เพิ่งจะได้ยินเนี่ย
ยายว่ามันมีจริงไหมกระสือ
เราก็ไม่รู้เมื่อก่อนไม่มีนะเพิ่งจะมีเพิ่งจะได้ยินเนี่ย
อืม ลักษณะที่เขาเล่าให้ฟังว่ามันมารูปร่างเป็นยังไง
เขาว่ามันมีไฟเขียวเนี่ยเขาเห็นกันบ่อย ทั้งเหนือน่ะ
อืม
เด็กๆมันก็เห็นว่าย่าย่าไฟอะไรเขียวๆแดงๆแล้วน่ะอันน่ะ
อืม
นี่ย่าเห็นก็อ่ะ กระสือนี่เนี่ย เห็นกันเพราะว่ามันเราก็ไม่รู้เราเขาก็ไม่ได้บอกว่าจะเป็นยังไงก็ว่าผมผมขาวๆยาวแค่บ่าไอ้เทียนบอกว่าถ้ามาอีกทีจะจำได้
แล้วคน อ๋อ
เนี่ยแหละก็มันเห็นแวบเดียวมันก็ไปเลย
ครับ
บางคนเขาว่า
ตะเคียนแล้วยายมีใครเจออีก
มีก็เจอกันเยอะทุกตัวคนพระโขนงอ่ะ
ใครเจอมั่งอะ
โอ้โหเยอะหลายคน
ไอ้พวกหาปูหาปลาเจอมั้ง
หาปลา อยู่ในบ้านนะเนี่ยตื่นมาจะไปทำขนมทำอะไรขายเนี่ยเขาก็เจอกันทั้งหมดอ่ะ บางคนก็บอกคนบนบน เนี่ยเขาบอกถ้าถ่ายถ้าตายทางหน้าได้นะเอ๊ะ ก็จะจำได้ว่าใครเป็นใคร
อืม
นี่มันถ่ายไม่ทันนะ ก็ลูกมันจะกลัวแล้วก็เกี้ยวกาวเกี้ยวกาวเขาก็ไปเลยใช่ไหมล่ะ
ครับ
นะก็ได้ทางหลัง
ถ้ายายกลัวไหมเนี่ยถ้าเกิดเจอ
เฉยก็เฉยเฉยยังไม่เคยออกจากบ้าน
<laughs>
มืดมาก็อยู่ที่ อยู่เข้าบ้านแล้วกันแล้วกัน ห้องน้ำห้องท่าอยู่ในบ้านพร้อม
ครับ แล้วมันมาไงอาพิเชียน
ไม่ ผมไม่รู้ผมที่แรกคิดว่าเป็นงู
อืม
ก็ว่าเป็นงูเหลือมมันเคยกลัวจะไปกินลูกหมูอ่ะเคยตีได้ไม่รู้กี่ตัวสิบตัวตัวใหญ่ๆอ่ะ
ครับ
แต่นี่เราก็ เราก็เดินมานี่ เดินมากับถือกระเสียมมากะว่าเป็นงูเหลือม
ดึกยังครับ
นะตีหนึ่งก็กว่า
โอ้
แล้วก็เราก็เดินไปดูเครื่องเครื่องตั้งมันนะก็ลงคลองนี้เราก็เดินเฉียดมีเนี่ยทีแรกเราก็ไม่ไม่รู้ว่าไม่ได้แงะมาทางนี้พอแงะมาทางนี้ปั๊บมันแยกเขี้ยวเข้าใส่เลยนะ แยกเขี้ยวเราก็บอกจะตีได้เสียมเลย เราบอกนี่มันก็ออกนี่เลยลอยไปนี่เลย ออกช่องนี้
ลักษณะเขาเป็นยังไงครับ
ก็เป็นคนอย่างนี้หน้าแบบก็เหมือนมีไส้ห้อยอย่างเงี้ย ก็ใบหน้าแบบมันก็คนแถวนี้ไม่มีนะ ดูแล้ว ใบหน้าผมมันจะออกขาวๆดำๆ อย่างเงี้ย แต่ตอนแยกเขี้ยวเขี้ยวขาวเดือนมันฉลัวฉลัวง่ายๆมองเห็นมันออกนี่เราก็ดูงี้มันโค้งข้ามโค้งแล้วก็ล่องไปใต้อย่างเงี้ย นั่นนะแล้วมาสองวันเนี่ยเมื่อวานซืนเนี่ย เราก็เอาเป็ดเป็ดนั่นเนี่ยที่ตายเราก็ไปแขวนไว้ตรงเครื่องนั่นเนี่ยไปไว้คบไม้อย่างเงี้ย
ครับ
สูง แต่นี่มันก็เราไม่รู้ไอ้ควายอะไรมันลอยลอยตรงเป็ดที่เราแขวนนะ แต่มันก็เอาเป็ดไปกินนู่นบ้านนู้น ข้ามไปผมก็กวดจากนี่ไปไปนู่นมันก็ไปหายตรงนั้นพอดีเขาปะกล้วย นั่น มันมีร้านแค่อะไรกัน
มันแล้วมันมันกินยังไงครับ
มันกินไส้เนี่ย
อ๋อ
มันกัดตรงไส้พุง
เป็ดหรือไก่
เป็ด เป็ดมันตายเราก็ทีแรกก็ว่าจะไปทิ้งเดี๋ยวลองดูสิเราก็ไปแขวนเห็นเขาคนนู้นพูดคนนี้พูดก็บอกว่าลองเอาเป็ดเอาอะไรไปแขวนไว้เดี๋ยวมันจะมา แล้วก็ไม่คิดเลยว่าแล้วก็อยู่ในเล้าหมูเนี่ยเปิดไฟอยู่ก็มันนอนเฝ้าหมูตรงนั้น เราเห็นเอ๊ะอะไรมันลอยมาตรง ข้างเครื่องเป็ดอยู่งั้นนะแต่ลอยแต่นั้นไม่เห็นใบหน้าหรอก
ครับ
เห็นแต่ควาย ควายดวงเท่าวิชายได้แวบเนี้ยวิบไปแล้วก็แวบพอเราออกมากวดมันก็ ไปเลยวิไม่ติดควายแล้วไม่แวบเลยนี้ ไปแวบอีกทีเข้าข้างบ้านเขาโน่น นั่นแหละตั้งแต่นั้น
อย่างนี้เลยไหมครับ
ก็แบบนี้นะห้อยแบบนี้เลยเนี่ย
เหรอ
แต่ใบหน้าเนี่ยผมเห็นชัดกว่านี้ เนี่ยผมเนี่ยอย่างเงี้ยใบหน้าผมจะเห็นชัดกว่านี้
อืม
จะไปทำไงได้ก็มันก็ต้องอยู่อย่างนี้
จะเฝ้าจะเฝ้าระวังอะไรกันไหมเนี่ย
มันก็ ผมนอนอยู่นี่มัน เจอบ่อยๆอะมันคงไม่ค่อยมา
และแล้วอาวิเชียรรู้ไหมว่าใครเป็นคนถ่ายเนี่ย อันนี้
อันเนี้ยเมื่อผมไม่รู้อ่ะอันเนี้ยผมไม่รู้ จากนี่เขาว่ามันไปบางคอยอ่ะ
โอ้
ไปบางคอยนี่คนบางคอยมันถ่ายที่โอ๊ตมาเอามาติดมันจะเห็นอย่างนี้เลยเนี่ย จะแจ่มรูปร่างอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่าคนรถไถมันไถนาอยู่ข้างติดกับถนนเนี่ยเพราะว่ามันลอยดิ่งเข้ามาหามัน
ครับ
แล้วมันถ่ายมาแล้วมันส่งมาให้ดู มันว่าใช่คนเดียวกันเปล่าบอกมันก็มองไม่เห็นไม่ชัดอันนี้มันไม่เห็นหน้าก็ไม่ชัดอะไร
อืม
นี่มันก็ คนก็ก็แบบกลางๆคนอย่างนี้
ผมขาว
เนี่ยผมก็ขาวอย่างเงี้ยขาวขาวดำๆอย่างนี้เนี่ย
มีไส้มีไฟอย่างนี้เลยเหรอ
มีแบบนี้เลย
โอ้โห
อันนี้มันไม่มีแสง ที่มัน
ตรงนั้นตอนนั้นอาฉายฉายไฟอยู่เหรอ
ไม่ได้ฉายละควายอันนี้เขาก็ติดนะแต่มันบังบังอันนี้
อ๋ออ๋ออ๋อ อืม
มันฉลัวไง
แล้วมันมาทำอะไรกินขี้หมูไง
เราก็ไม่เห็นมันกินอะไรนะ
นี่มันขี้หมูใช่ไหมเนี่ย
ขี้หมูอันเนี้ยขี้หมูลง นี่เราก็บอกจะตีให้เด็กเสียมอะไรอย่างนี้
เหรอ
มันก็ออกช่องนี้เลยไปเนี่ย ขึ้นไปเนี่ยลอยไปเลย ทีแรกผมคิดว่ามันจะสวนไปหาผมอย่างนี้ไง ผมกะเดี๋ยวสวนมันก็จะตี
มีอาวุธไหมตอนนั้นตาอาใช้อะไรเสียม
ก็เสียมพั่ว
อ๋อ
แต่เรื่องไก่ชนด้วย เนี่ย
ตอนนี้ต้องนอนเฝ้าเลย
นอนเฝ้าทุกคืนเนี่ยเนี่ยว่าอยู่ทุกคืน
อ๋อตรงนี้นี่เองอืม
แล้วมา แล้วมาคืนวานอ่ะผมก็ไม่ได้ถ่ายนะเจียวเป็ดไปแฝง
ตรงไหน
น่าเจ้ากระปูในคลองทุกเครื่อง
เหรอ
ผมเอาไปใส่วางไว้บนครกอย่างนี้ ตอนนี้มันมาเราก็นอนอยู่เนี่ยเราเอ๊ะควาย
เป็ดทั้งตัวหรือว่ามัน
เป็ดทั้งตัว
เป็ดตะเป็ดมันยังเป็น
เป็ดตายตาย
อ๋อ
เป็ดตายแล้วก็ไป ทีแรกว่าจะไป จะไปเผาควายทิ้ง เลยเขาคนนู้นผู้คนนี้บอกเอาไปลองไปวางไว้ดิเดี๋ยวเผื่อมันมาผมก็ลองไปแขวนที่นู่น
ไม่ใช่ตัวเขี้ยตัวตัวกวดกินนะ
ไม่ใช่อ่ะก็บนง่ามกิ่งเล็กๆอ่ะ
อ๋ออ๋อ
สูงกะเอาหมาไม่พ้นหรอกประมาณนี้เนี่ย
ครับ
แต่นี่มันก็ ผมก็เห็นเอ๊ะควายอะไรมันลอย แดงที่ตรงที่เอาเป็ดแขวน ก็ก็ชวนเรียกอะไรออกมาก่อนเด็กวันนั้น เรียกออกก็บอกเอามีดไปด้วย
แสดงว่าเห็นสองครั้งแล้วเนี่ย
ตรงข้างกันสิ
โอ้
แล้วเนี่ยนะมาคืนวานอะไรมันก็ว่ามันออกไปนี่ ไปเจออยู่หลังบ้านเด่นนู้นน่ะ อยู่หลังบ้านเพราะว่ามันฉายเพิกปักเบ็ดมันเห็น นั่นแหละ
เฝ้า ต้องเฝ้าทุกคืน
นอนทุกคืน ที่นี่ด้วยนอนตรงนู้นหมานอนตรงนู้นหมามันผมก็ว่าหมามันเห่ากระโชกกระโชกอะไรก็ไม่รู้
อืม
ผมก็ไม่คิดไม่ฝันว่าอย่างเงี้ย หมามันเห่าแล้วก็ถึงได้ออกมาดูเราก็คิดว่าใครมันเข้ามาไงเราหมู คิดว่าอย่างนี้ แล้วก็แบกกระเทียมมาแล้วก็คิดว่าแบกกระเทียมไปก็งูด้วยแล้วเคยตีงูไง กลัวมันจะเห็นงูเห็นอะไรนี่มันเห่าเรา ไม่มั่นใจก็เดินออกไปออกไปนู่น ก็ออกพอออกนู่นไปปั๊บก็ทีแรกก็แงะไปแถบใต้อย่างนี้ไม่ได้แงะมาแถบเหนือพอแงะมาแถบเหนือปั๊บโอ้โหตอนนี้มันแยกเขี้ยวกับใส่ พอแยกเขี้ยวแล้วก็บอกจะตี
หน้ากันแล้วมันทำไง
มันแยกเขี้ยวเฉยแต่มันไม่สู้นะ
เหรอ
ไม่สู้มันก็หนีมันก็ลอยเลย
เห็นเป็นแยกเขี้ยวเลยเหรอ
แยกเขี้ยว
โอ้โห
ก็เห็นใบหน้าอย่างกับเราเต็มๆอย่างเงี้ย
เหรอ
เห็นเต็มๆก็เหมือนเป็นคนแต่มันอย่างนี้ ตอนนี้ใบหน้ากับผมมันจะขาวๆดำๆหน่อยๆอย่างนี้เนี่ย
อาพี่เคียนเคยเจอแบบนี้มาก่อนไหม
ไม่เคยเจอเลย
เหรอ
ก็อยู่เขาพูดแต่แต่พูดกันอยู่อย่างนั้นแต่ไม่เคยเจอเลยนะ
อืม จนมาเจอกับตัวเองเลยนะ
เนี่ยนะมาเจอกับตัวเองนี่เลย
สองครั้งเลยนะ
สองครั้งเนี่ย
เรื่องผีกระสือได้ยินไงวะเนี่ย
ได้ยินแล้วแต่มันเห็น แฟนเขาเห็น
เออ
เขาออกคืนเขาออกได้ไม่ไหวแล้ว
แล้วกลัวไหมเนี่ย
ก็กลัวเหมือนกันเนี่ย <laughs> นึกนึกกลัวเหมือนกัน
แล้วเลี้ยงเลี้ยงหมูเยอะไหมนะครับ
ตอนนั้นก็เยอะตอนนี้ไม่เท่าไหร่แล้ว
ไก่เป็ดเยอะไหมเยอะเลย
เนี่ยของลูกชายทั้งนั้นเลยเนี่ย ชายไปทำงาน เยอะ นักข่าวรู้
เป็ดทั้งตัวเลยเหรอ
ไปทั้งตัว เอาเอาไว้ที่เนี่ยผ้าผ้าไว้เนี่ย
อีตรงนี้เห็นครั้งที่สองใช่ไหม
ครั้งที่สอง